สวัสดีค่ะ เริ่มต้น Deep Dive วันนี้กันเลยนะคะ กับเรื่องราวจากเอกสารที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นเรื่องของหลวงจีนคงหมิง ที่กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ดีๆ แต่ดันไปพัวพันกับปีศาจจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างไบเหยื่อยเข้าซะได้
ครับ เรื่องเนี้ยมันมีปมซับซ้อนเยอะเลย ทั้งเรื่องตัวตน เรื่องทางเลือก แล้วก็ความขัดแย้งระหว่างความดีความชั่ว ภารกิจของเราวันนี้ก็คือเจาะลึกลงไปในเรื่องนี้แหละครับทำความเข้าใจตัวละคร แรงจูงใจ แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลกับชะตาของพวกเขา
ใช่ค่ะ เพราะดูเหมือนว่าเส้นแบ่งขาวดำในเรื่องนี้มันไม่ได้ชัดเป๊ะๆอย่างที่เราคิดกัน เริ่มแรกเลยคือ คงหมิงกำลังนั่งสมาธิอยู่ริมน้ำตก ดูสงบมากเลยนะคะ
ครับ แต่แล้วก็มีเรื่องจนได้ ปีศาจหมีดำฮูซานโผล่มาเหมือนจะเข้ามาทำร้าย
จังหวะนั้นพอดีเลยไบเหย่ปีศาจจิ้งจอกรูปงามก็เข้ามาช่วย
ครับ เข้ามาช่วย แต่ก็พลาดท่าบาดเจ็บเองซะงั้น
แล้วตรงนี้แหละค่ะ ที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้น แล้วคงหมิงด้วยความที่แบบเป็นคนดีมีเมตตา แล้วก็คงรู้สึกผิดด้วยที่ไปหยั่วเจ็บเพราะช่วยตัวเอง ก็เลยยอมให้
ครับ ยอมให้ไป แต่การถ่ายทอดพลังนี่แหละ กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย มันไปปลุกสิ่งที่เรียกว่า จิตมารขึ้นมาในตัวคงหมิง
จิตมารหมายถึงพลังปีศาจที่ซ่อนอยู่เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ อาจจะเป็นสัญชาตญาณดิบ หรือพลังที่ถูกกดไว้แต่กำเนิด ผลคือคงหมิงมีพฤติกรรมรุนแรงขึ้นมา แล้วก็เผลอไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับไปยัว
โห ซึ่งมันขัดกับความเป็นหลงจีนของเขามากเลยนะคะ
ขัดแย้งกันสุดๆครับ แล้วเรื่องก็มาหักมุมอีก กลายเป็นว่าไอเหตุการณ์ปีศาจหมิงนั่นน่ะ เป็นแผนทั้งหมดเลย
แผนของไตหยัว
ใช่ครับ ไปหยัวสั่งให้หูซาน ซึ่งเป็นลูกน้องตัวเอง มาเล่นละครทำร้ายคงหมิง เพื่อหาเรื่องเข้าใกล้ แล้วก็หลอกเอาโอสถสวรรค์นี่แหละ
โห นี่คือวางแผนมาตั้งแต่แรกเลยเหรอคะเนี่ย ร้ายกาจเหมือนกันนะ
ครับ แรงจูงใจก็คือต้องการพลังโอสถสวรรค์เพื่อไปฝึกวิชาขั้นสูงให้สำเร็จเร็วๆตามที่อาจารย์ตัวเองแนะนำมา บวกกับความกดดันด้วย ในฐานะที่เป็นโอรสองค์เดียวของราชาปีศาจจิ้งจอก
อ๋อ มีเบื้องหลังเรื่องครอบครัวด้วย
ครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การเสพสมกับคงหมิงที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญน่ะ มันดันช่วยเพิ่มพลังให้ไปยวยดิดดียิ่งกว่าเดิมซะอีก
เอ้า กลายเป็นดีซะงั้น
ใช่ครับ เขาก็เลยเห็นโอกาส ตัดสินใจว่าจะเกาะติดคงหมิงต่อไป เพื่อดูดพลังเพิ่ม
นี่ยังซับซ้อนไม่พอใช่ไหมคะ เรื่องตัวตนคงหมิงก็มีปมอีก
ใช่เลยครับ อยู่ๆก็มีทูตปีศาจโผล่มาสองคน เจี้ยนกวางกับหลีเจี้ยน มาเปิดโปงความจริงว่า คงหมิงไม่ใช่แค่หลวงจีนธรรมดา
แต่เป็นใครคะ
เป็นถึงองค์ชาย โอรสของอดีตราชาปีศาจที่ถูกเง็กเซียนฮ่องเต้สังหารไป
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย แล้วมาอยู่โลกมนุษย์ได้ยังไง
ถูกจับมาเป็นตัวประกันครับ ตั้งแต่ยังเด็ก โตมาในวัดเลยไม่รู้เรื่องอดีตตัวเองเลย
โอ้โห ชีวิตพลิกผันมาก
นี่คือจุดเปลี่ยนใหญ่ของคงหมิงเลยครับ
อ่า
เขาถูกบีบให้ต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่พยายามลืมมาตลอด
ฝันร้ายเรื่องสงคราม เรื่องพ่อแม่ที่ตายไป มันกลับมาหลอกหลอน
ทำให้เขาต้องเลือกว่าจะไปทางไหนต่อใช่ไหมครับ
ครับ
ระหว่างการบำเพ็ญเพียรในเส้นทางธรรมตามที่อาจารย์มนุษย์สอนมา หรือจะกลับไปรับตำแหน่งราชาปีศาจเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ของตัวเอง
คงสับสนว่าวุ่นน่าดูเลยนะคะ
ครับ ถึงขั้นคืนหนึ่งไปดื่มเหล้ากับไป๋เยว่เลย ระบายความอัดอั้นออกมา
ไป๋เยว่ก็ทำทีเป็นปลอบใจให้กำลังใจ
ก็คงมีส่วนปลอบจริง ๆ บ้าง แต่ลึกๆ ก็แอบหวังผลเรื่องพลังอยู่ดี
เจ้าเล่ห์จริงๆ
แล้วฤทธิ์เหล้ากับความเครียดนี่แหละครับ มันไปกระตุ้นจิตมารในตัวคงหมิงอีกรอบ
ทำให้เกิดการเสพสมครั้งที่สอง
ใช่ครับ ยิ่งตอกย้ำความขัดแย้งในใจคงหมิงหนักเข้าไปอีก
แต่สุดท้ายเขาก็ยังเลือกทางธรรมอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ตัดสินใจว่าจะมุ่งหน้าไปเขาเทียนซานเพื่อบำเพ็ญเพียรต่อ
แล้วไป๋เยว่
ตามไปด้วยสิครับ อ้างว่าจะไปส่งเพื่อความปลอดภัย
แต่จริงๆก็คือจะตามไปดูดพลังต่อว่างั้นเถอะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ระหว่างทางนี่แหละครับ ปะเข้ากับเรื่องใหม่
เรื่องอะไรอีกคะเนี่ย
ไปเจอจิ้งจอกสาวบาดเจ็บ หนีออกมาจากสำนักนางชี นางบอกว่าถูกจับไปขัง รีดเลือดเอาไปทำยาเสน่ห์
ฮะสำนักนางชีเนี่ยนะทำเรื่องแบบนี้คงหมิงคงไม่อยากเชื่อ
ใช่ครับ ตอนแรกคงหมิงยังเชื่อมั่นในฝ่ายธรรมะอยู่ ก็เลยตามไปเยื่อไปดูให้เห็นกับตา
แล้วก็เจอจริงๆสินะคะ
เจอเต็มๆครับ ห้องลับใต้ดิน เต็มไปด้วยปีศาจจิ้งจอกถูกขัง ถูกทรมานเยอะแยะเลย
โอ้ภาพนั้นคงทำให้โลกของคงหมิงสั่นคลอนเลยนะคะ
แน่นอนครับ เส้นแบ่งขาวดำที่เคยชัดเจน มันพร่าเลือนไปหมดในพริบตา
แล้วเจ้าสำนักล่ะคะยอมให้ช่วยง่ายๆเหรอ
ไม่ยอมสิครับ เจ้าสำนักไปลู่ออกมาขัดขวาง ไป๋เยว่ก็เลยเข้าสู้
แต่สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้ครับ โดนทำร้ายบาดเจ็บสาหัส ปางตายเลย จังหวะที่คงหมิงเห็นไป๋เยว่ ซึ่งถึงจะเจ้าเล่ห์แต่ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากำลังจะตายต่อหน้า
ฟางเส้นสุดท้าย
ครับ พลังปีศาจในตัวคงหมิงระเบิดออกมาเลย คราวนี้มาเต็ม ทั้งจิตมารทั้งพลังเนตรอัคคี
ตื่นขึ้นมาเป็นราชาปีศาจเต็มตัว
ใช่ครับ จัดการเจ้าสำนักไปลู่ได้แบบง่ายดายมาก แล้วก็พาไป๋เยว่หนีได้
แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ไม่จบครับ เจ้าสำนักนั่นสั่งป่าวประกาศไปทั่วเลยว่า ราชาปีศาจปรากฏตัวแล้ว เตรียมระดมพลฝ่ายธรรมะทั้งหมดเพื่อตามล่ากำจัดคงหมิง
โห จบได้เข้มข้นมากเลยค่ะ
ครับ มันทิ้งคำถามไว้เยอะเลยว่าจริง ๆ แล้ว ตัวตนของเราเนี่ยมันถูกกำหนดโดยสายเลือด ชาติกำเนิด หรือว่าการกระทำการเลือกของเรากันแน่
น่าคิดมากค่ะ แล้วคนเราจะเลือกทางเดินของตัวเองได้อิสระจริงๆเหรอคะ ในเมื่อมันมีทั้งพลังที่ซ่อนอยู่ อดีตที่ตามหลอกหลอน แผนการของคนอื่นเข้ามาพัวพันตลอดเวลาแบบนี้
นั่นสิครับ แล้วคงหมิงจะเป็นใครต่อไป ระหว่างหลวงจีนผู้เมตตา หรือราชาปีศาจที่ตื่นขึ้นมาแล้ว
หรือบางทีเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ค่ะ
ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ที่ให้ไว้ในด้านล่างตามที่ปรากฏในหน้าจอแล้วนะคะหวังว่าทุกท่านจะสนุกกับการอ่านค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ